เริ่มแรกนี่ผมนอนตื่นขึ้นมาประมาณ6:30ครับ ตื่นขึ้นมาแล้วดูโทรศัพท์ หาย แล้วก็ถามพี่ว่าพี่โทรศัพท์หายไหมพี่บอกว่าหาย แต่พี่เขาหายอยู่ชั้นบนผมนอนอยู่ชั้นล่าง แต่ผมก็เดินบอกผู้โดยสารในตู้ครับ ว่าให้ตรวจดูของว่ามีของหายไหม แล้วก็มีหายเพิ่มขึ้นมาทีละคนทีละคนครับนี่ก็คนนี้เป็นคนที่สามเนี่ย
ต่อไปก็คือของน้องคนเนี้ยเป็นกระเป๋าตังค์
แล้วก็คนที่ กระเป๋าตังค์
มันมาบอกอีกทีว่าคนเนี้ยเขา กระเป๋าตังค์หายผมก็เลยฟังออกมา ตังค์ก็หายไปจำนวน2,000 บาท
โทรศัพท์มือถือค่ะ
กี่อย่างครับ
โทรศัพท์มือถือกับ power bank ค่ะ
เหมือนมันหลับไปเลยครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ รู้สึกตื่นมาตี 3:30แล้วมันหงายไปแป๊บเดียวมันจะหลับไปเลยประมาณช่วง